สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ ครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับ ชื่อพี่บัญชา พี่บัญชาครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พี่บัญชาเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ และก็เลขศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมีความรู้ดีๆ ที่จะมาถ่ายทอดกัน ผมก็จะขอความช่วยเหลือจากพี่บัญชาสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดกันเรื่อง การพยากรณ์ รายเดือนของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าแต่ละปักษ์นี้จะมีเกณฑ์อะไรยังไงเป็นอย่างไรบ้าง อะไรจะดีจะเสียครับ
ครับผม
แต่พี่บัญชาวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ พี่บัญชา
ครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านสวนสุขจิตนะครับ สวนองุ่นครูนา อยู่ที่พิกัดก็ บ้านเลขที่หนึ่ง ทับหนึ่งหมู่เก้า บ้านศรีนวล ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาถิ่นเขมรนะครับ
ครับผม อย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อนจะเข้าไป ช่วยกันพยากรณ์ เดี๋ยวผมรบกวนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมและทีมงานทุกๆคนด้วยกันนะครับ ครับ เข้ามาการพยากรณ์ของราศีมีน เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ครับผมอ่ะมาพี่บ้าง ผมคุยเยอะไปหน่อยละ
ครับ ก็คือ ชาวราศีมีนก็จะมีฐานดวงที่ช่วงนี้ก็คืออาจจะธรรมะธรรมูหน่อยนึงนะครับ เป็นสายมูสายเข้าวัดจำศีลก็ได้นะครับ
ครับผม
เพราะว่า ช่วงนี้ดาวพฤหัส ที่เป็นดาวสัจธรรม
เกษตร ครับผม
เป็นเกษตรในราศีมีน แต่จะเป็น ธรรมะแท้หรือไม่แท้อันนี้ต้องใช้ดุลพินิจกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ราศีมีนเป็นราศีที่เป็นธาตุน้ำซึ่งมันผิดวิสัยของดาว ดาวพฤหัส นะครับ ดังนั้น เขาจึงมีคำว่า ธรรมะเจือ โลกิยะนะครับ ธรรมะเจือโลกิยะอยู่ ดังนั้น คนที่เกิดในราศีมีนเนี่ย ถ้าจะเท้าความไปจริงๆก็คือจะเป็นพวกสายมูนะครับ จะเป็นพวกสายมูมากกว่า
อ๋อ คือเหมือนกับว่า ข้างนอกเป็นธรรมะ แต่ข้างในก็ยังอยากมีอยากได้อะไรกับเขาอยู่
ครับก็ก็ยังมีครับ
อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ก็ยังมีเจืออยู่ เพราะว่าธาตุน้ำนี่จะเป็นธาตุเขาเรียกว่าธาตุแห่งราคะจริต
ราคะ ใช่ครับผม
ใช่ครับ แต่ก็เป็นราคะที่เขาเรียกว่าน้ำที่ใสสะอาดอยู่
อ๋อ
ยังก็ยังดีอยู่นะครับ
ครับผม
ด้วยความเป็น เอ่อ เกษตรของดาวพฤหัสก็จะทำให้เราเป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องพวกนี้หน่อย บางคนอาจจะถึงกับตั้งอกตั้งใจจะกินมังสวิรัติเลยก็มี
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือบุคลิกของคนดาว เอ่อ
ครับ
ราศีชาวราศีมีนนะครับ
งั้นผมขอเสริมนิดหนึ่งว่า อย่างที่ผมเคยเห็นมาชาวราศีมีน ที่บอกว่าโลกิยะนี่ ที่พี่บอกว่าเป็นน้ำใส
ใช่ครับ
ครับผม ก็จะเห็นเป็นประเภทแบบ หมาเห่าอย่างเดียว หมาหยอกไก่
หมาเห่าไม่กัด
อะไรอย่างงี้
อ่าหมาเห่าไม่กัด
ใช่ไหม?
ก็คงไม่ขนาดนั้นน่ะแต่ว่าก็คือเราแค่พูดให้เห็นภาพกันเฉยๆนะครับ
ครับผม ครับ มีสาว ๆ มาก็เห่า ๆ ไว้หน่อย แต่ถึงเวลาก็
อ่าครับ แต่คนราศี คนราศีนี้ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ย
ครับ
พอดีดาวที่จะย้ายก็คือดาวอังคารย้ายนะครับ
อังคารครับ ใช่
ดาวอังคารย้ายออกจากเรือนเจ้าเรือนกระดุมพระ
ครับผม
ซึ่งเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา การเงินการทองอาจจะดูดีหน่อย
ครับใช่
นะครับ การเงินการทองอาจจะดูดีหน่อย แต่มาเดือนนี้อาจจะดูเงียบเหงาไปหน่อยนึง อาจจะเกิดการช็อตขึ้นมาดื้อๆ
ถูกต้องครับผม
นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเหมือนระเบิดเวลา ถ้าหากว่าเราวางแผนดี ตัวนั้นมันก็จะเหมือนกับระเบิดเวลาที่ทะลุกำแพงให้เราได้
ครับ
ให้เราออกสู่โลกกว้างได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีสติ หรือว่าไม่ระมัดระวัง วางแผนไม่ดี ระเบิดนั้นอาจจะเอาก้อนอิฐก้อนกรวดมาทับทางออกก็ได้
ครับผม
นะครับ ดังนั้น
การวางแผนการเงินใช่
วางแผนต้องดีๆ
ถูกต้องครับ
ให้รอบคอบนะครับ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยย้ายออกจากเรือนกระดุมพระเรือนการเงิน แล้วดาวราหูก็เข้ามายืนอยู่แทน ดังนั้นเงินทองที่ได้มาอาจจะต้องได้มาแบบแยบยลหรือว่าอาจจะแฝงด้วยกุศโลบาย หรือว่าอุบายบางสิ่งบางอย่างมาด้วย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่าย เราอาจจะมี ในส่วนพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับผม
นะครับ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการหวังผลในเรื่องของการซิกแซก
ซิกแซกเก่งอยู่แล้ว
หรือว่าไม่สะอาดสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
นี่คือการเงิน
ส่วน
ส่วนเรื่องของการงาน
ผมขอเสริมนิดนึงเรื่องการเงินว่าสำหรับชาวราศีมีนนั้นที่เมื่อกี้พี่บอกไปว่ามีดาวราหูที่อยู่ข้างหน้านั้น
ครับครับโอเค ครับ
ดาวราหูนั้นหมายถึงการหมุนอยู่แล้วในตัวโดยปกติ
ครับ
ช่วงนี้ หนึ่ง ปีของชาวราหู หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ขอโทษที
ครับ
อย่างไรก็ตามจะมีขึ้นมีลงแต่ภาพรวมนั้นน่ะก็เป็นลักษณะของเข้าซ้ายจ่ายขวา
ครับ
อยู่เสมอแต่อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือขอเสริมอีกนิดนึง
ครับ
เห็นตรงกันมากเลยว่าการวางแผนการเงินของชาวราศีมีนนั้นสำคัญอย่างยิ่ง ไม่อยากให้ติดขัดอะไรเลยในช่วงปีครึ่งนี้
ครับ
แต่ตามภาพแล้วน่าจะน่าจะไม่รอด
ครับ
ครับผม โอเคครับพี่ต่อเลยครับผม
ครับ ทีนี้ก็มาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่เป็นชาวราศีมีนการงานดาวกัมมะนะครับ
ครับ
ดาวกัมมะของเขาจะ เอ่อ ออกจาก ไปเป็น เอ่อ จากราศีที่เป็นราศีกัมมะก็คือ
ราศีพฤษภราศีเมถุน
ราศีพิจิก อ่า ราศีพิจิก
อ่าครับผม
อ่า ราศีพิจิกถูกไหมครับ
อ๋อขอโทษทีครับถูกครับ ถูก โทษทีครับ
อ่า ราศีพิจิกก็คือดาวอังคารนั่นเอง
ครับผม
นะครับ ที่เป็นดาวการงานเขาไปอยู่เป็นประหรือว่าเล็งตัวเอง ดังนั้นการงานของเขาอาจจะสงบนิ่ง แต่ว่าด้วยความบังเอิญว่าพอไปอยู่ร่วมกันกับดาวมฤตยู
อยู่ครับผม
บางทีเขาอาจจะคิดนอกกรอบ ถ้าคิดนอกกรอบทำนอกกรอบ ไม่อยู่ในกรอบ อันเนี้ย
น่าสน
จะเป็นโอกาสดี
น่าสนใจ
น่าสนใจนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ลองคิดนอกกรอบดูนะครับ โอกาสในการที่จะทำงานหรือว่าสร้างรายได้ขึ้นมารายได้นอกกรอบตัวนี้น่าสนใจ
ครับทำไม่เหมือนคนอื่น
ลองคิดทบทวนดู ใช่ครับ
ทำอะไรที่มันคนอื่นคิดไม่ทันคิดไม่ถึง
ให้มันแปลกแหวกแนวออกไปหน่อยนึงนะครับ
ครับผม
ไม่มาก แต่ก็มีผลนะครับ
ครับ อันนี้เป็นข้อเตือนใจ
ครับ ลองดูนะครับ
ข้อคิดที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีมีน ที่ให้มีช่องทางในการที่จะคิดไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ทำไม่เหมือนคนอื่น เพราะสมัยนี้ทำตามคนอื่นเขาก็ทำเดินตามเขาครับผม
ใช่ครับ
คิดใหม่ๆทำใหม่ๆนะครับ
ครับ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของความรัก ถ้าเรื่องของความรักเนี่ย อ่า คนรักคู่ครอง ใครที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว เขาอาจจะเข้ามา support ของเราได้ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร
ครับผม
ดังนั้นมันจะเป็นใน รูปแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามากกว่า
ครับผม
อ่าเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นปัตตานีอ่ามาอยู่ในเรือนปัตตานีครับ
พบ ครับผม
ดาวอาทิตย์ก็มาจากอริ
ครับผม
ดาวศุกร์ก็มาจากมรณะ
มรณะ ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าดาวเสียสอดาวเสียทั้งสองดวงมาอยู่รวมกันกระจุกตรงเดียว แต่มันเป็นคู่สมพล ดังนั้นมันอาจจะมีการต่อรองหรือว่าการปรับเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ ซึ่งเราอาจจะไม่ยอมด้วยความที่เราเป็นดาวพฤหัสอยู่ ดังนั้นผมให้พิจารณาดูดีๆนะครับ เพราะว่าคู่ปัตตนิหรือว่าคู่ครองหุ้นส่วน หรือว่าเพศตรงกันข้ามที่เขามายื่นข้อเสนอให้เรา เขาจะมีข้อแลกเปลี่ยน เราดูดีๆว่าได้คุ้มเสียหรือไม่
ครับ
นะครับ คิดไตร่ตรองให้ดีแล้วตัดสินใจ ถ้ามันคุ้มเสีย หรือว่ามีกำไรแน่นอนทำเถอะครับ
ครับผม
ทำตามเขาแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้เราหม่นหมองลงไปสักนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าทำไมผมจึงบอกว่าหม่นหมอง เพราะว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสเขาเป็นเกษตร
ครับผม
เขาจะไม่ยอมให้น้ำเขาขุ่นแน่นอน
ครับผม
ครับ แต่ก็ต้องยอมหน่อยนึง แล้วถ้ายอมแบบนั้นแล้วเรามีรายได้หรือว่ามีทางเข้าของเงินทองเข้ามา ก็น่าจะ
ครับ
พอสู้ไหวนะครับ
ครับผม ก็
นี่คือเรื่องของความรัก
ครับ งั้นผมขอเสริมไว้หน่อยครับ
นะครับ
เรื่องของความรักว่า
อืม
การที่คนเรามีเลขคู่สมพลอยู่ตรงนี้ แล้วด้วยการไขว้แบบนี้
ครับ
การให้อย่างมีเงื่อนไข การให้อย่างมีบุญคุณกัน
ใช่ครับ
คือถ้ามันเป็นบุญเป็นคุณกัน มันต้องรับได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ครับ
การไม่ลืมบุญคุณคนมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ ทิฐิมันอาจจะใช้อะไรมากไม่ได้
ครับผม
ในเรื่องของเรื่องของเรื่องนี้นะครับผม
ครับ
ครับ ก็ขอทิ้งข้อคิดอันนี้ไว้นิดนึงว่า ทิฐิบางครั้งก็มีประโยชน์ บางครั้งก็ต้องพิจารณาตาม
ครับ
เหตุตามผลไปนะครับ
สำหรับผู้ที่เป็นชาวราศีมีน ถ้าพูดถึงในเรื่องของธรรมะนะครับ
ครับผม
ก็คือช่วงเนี้ย ช่วงเดือนกันยาเราจะมีทิฏฐิอยู่
ครับ
แต่เราก็ต้องดูให้รู้ว่าเราเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐินะครับ ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ให้คุณแน่นอนนะครับ ต้องดูให้ดี ตั้งใจให้ดี ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นน้ำใส เป็น เอ่อ สายธรรมะ สายมู คุณต้องดูดีๆ คุณต้องรู้ว่าอันนี้คือสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐินะครับ ส่วนต่อมาในเรื่องของโชคลาภ
ครับผม
โชคลาภ อย่างเช่น สิ่งที่เราลงทุนไว้ สิ่งที่เราทำไว้มาตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วอาจจะเกิดคุณได้ เราอาจจะดึงขึ้นมาใช้ได้ อย่างเช่นคำบอกคำสอนเก่าๆ หรือว่า โครงการเก่าๆที่เราเคยทำเคยแสวงหาอยู่ เราเคยวางแผนวางแปลนไว้แล้วลองเอามาปัดฝุ่นดูนะครับ ตรงนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้
ครับผม
นะครับ ทำไมจึงพูดถึงตรงนี้ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนลาภะ
ครับผม
ครับ แล้วมีดาวเกตเข้ามาเสริมด้วย
ครับ
ดังนั้นทิฏฐิมานะที่เรามีอยู่ มันจะดูยืดหยุ่นมากขึ้น
ครับ
ดังนั้นปัญหาที่มันงานที่เราเก็บไปเพราะว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆ มันอาจจะมีคุณก็ได้ในคราวนี้ ลองปัดฝุ่นโครงการเดิมๆตัวเองขึ้นมาใช้ดูนะครับ
ครับผม
แล้วคุณจะเห็นว่า เออที่เราทำตอนนั้นที่มันไม่สำเร็จ เพราะมันยังไม่ถึงเวลา คราวนี้ถึงเวลาแล้วครับ
ครับ
บางทีตรงนั้นอาจจะเป็นทางรอดของชีวิต ทางดีของชีวิตคุณ ที่จะนำพาตัวคุณและครอบครัวไปสู่ความสุขความสำเร็จในอนาคตก็ได้ครับ
ครับผม
มีอะไรเสริมอีกไหมครับ
โอเคครับ มีคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม
ครับผม ครับผม
การพยากรณ์นี้ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อย่างไรก็ตามขอให้ชาวราศีมีนทุกคนโชคดีมีชัยนะครับผม
ครับ ครับ เจอทางออกที่ถูกต้องนะครับ
ครับผม ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่างไรก็ตามผมฝากขอบคุณพี่บัญชามากๆนะครับผมที่มาเป็นพิธีกรร่วมในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม ครับ
ครับ อย่างไรก็ตาม
ยินดีนะครับ
ฝากกดกระดิ่งติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคน โอเค ก่อนจะทิ้งท้ายไป ผมขอคติดีๆ สักอันนึงนะครับพี่บัญชา
กับคติของผมที่ยึดถือมาตลอดเลยก็คือ อย่าอยู่อย่างท้อ อย่า เอ่อ อย่าอยู่อย่างอยาก อย่าท้อ ทอฝันให้เสร็จนะครับ ความหมายก็คือ การที่เราอยู่ด้วยความอยาก เราก็จะเกิดความทุกข์นะครับ อย่าท้อก็คือเราทำอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคเสมอ เราจะต้องสู้และก็มีความวิริยะอุตสาหะในงานที่ทำนะครับ คืออย่าท้อ ทอฝันให้เสร็จก็คือเราอย่าทิ้งเป้าหมายของชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จุดโฟกัสสูงสุดของชีวิตคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ฝันไว้ไปให้ถึงนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีและมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ อันนี้คลิปปิด อ่ะพี่สุ